เดี๋ยวเพลงนี้เราจะเริ่มต้นที่ตัวซอนนะครับ เราจะเริ่มนับเห็นไหมครับที่ครูนับโดเรมีฟาซอน เห็นไหมที่ครูจิ้มนั่นคือโน้ตตัวซอนนะครับ แล้วเราก็จะใช้นิ้วกลางคือนิ้วที่ 3 ของมือขวานะครับ เล่นนะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วขยับมือไปทางขวานะครับ ให้นิ้วโป้งอยู่ที่ตัวซอน แล้วนิ้วก้อยจะอยู่ที่ตัวเลพอดีเห็นไหมลูก นะครับ เราจะเริ่มเล่นด้วยนิ้วชี้คือนิ้วที่ 2เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิมเลยใช้นิ้วกลางเล่นที่โน้ตตัวซอนนะครับ สองรอบนะครับ ขยับมือไปทางขวาให้นิ้วโป้งอยู่ที่โน้ตตัวซอน แล้วใช้นิ้วชี้เล่น เอาล่ะ เข้าใจหรือยัง ลองดูนะ